สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็ เฮาอยู่ แคมแม่น้ำในมื้อนี้ได้แคมฝ่าย คือจุดประสงค์ของเฮาก็มา มาจะกินหอย กินหอยขมนี่ กินทั้งเปอะ ว่ามันจะกินได้บ่หรือบ่ได้ พี่น้องทุกคน เคยกินบ่หรือบ่เคยก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำเดียวเนาะว่ามัน เวลาเราคบมันจะคบได้ไปทางเปิดเดี๋ยวเราลองคบเบิ่งฮะ คบบ่ได้ แต่เรามีเคล็ดลับ ที่จะให้ทุกคนมาเบิ่งมื้อนี้ เราคบทางเปิดคบบ่ได้ทดลองนะ แข็งทุกคนเอ้ย เดี๋ยวรอลุ้นนำเดียวเลยเนาะก่อนอื่นเฮากะ จะเชื่อผ้ากันเปื้อนของเฮาก่อน เดี๋ยวมันจะเปื้อนโตเฮาเนาะ นี่ <laughs> ทำจากธรรมชาติ ใบตองกล้วย หอยก็คือเอาขึ้นมาตะฝายชดๆทุกคนเลยหอยก็หอยดิบเนี่ย สั้นชุกได้ เดี๋ยวเราจะลอง ทำการกินทั้งเปื้อยำทั้งเปื้อว่ามันจะยำได้หรือไม่ได้ อ่าพี่น้องทุกคนอย่าหูว่า นี่เคล็ดลับก็อยู่บนนี้นี่เอง นี่ พี่น้องหลายคนก็คงจะหูเนาะว่ามันเป็นผักไปเลยแต่ว่าเฮาบีเฮาบีเบาะแล้วเนาะ เบิ่งก็คัก ไม่เป็นผักไปเลย แต่เฮาจะบีเบาะทุกคน ผักนี้กินกินกับป่นกินกับลาบกับก้อยผักนี้แซ่บ แต่หลายคนคงจะหูเนาะ เดี๋ยวเรากินผักให้เบิ่งก่อน รสชาติของรสชาติของผักนี่กะ มันจะฟาดๆเนาะ ฟาดๆขมๆน้อยๆ หลายคนก็คงจะรอลุ้นแล้วป่านนี้เนาะ เดี๋ยวเอาหลายเนาะลอง ก่อนอื่นเราจะ เอาผักนี่ห่อ ว่ามันจะได้บ่หรือไม่ได้ เออ ลุ้นน้ำเดียวทุกคน อย่าห่อแบบนี้ ต่อไปมันจะเกิดปฏิกิริยาแบบเลยทุกคน คลิปนี้คือคลิปครั้งทำอิฐของตัวค่อยเองเนาะที่มาทดลองเฮ็ดแบบนี้ เกิดมาครับก็บ่เคยเห็นบ่เคยฮู้ว่ากินหอยทั้งเปลือกได้หรือบ่ได้ก็บ่เคยฮู้ก็มื้อนี้จะได้มาทดลองหาเบิ่งเลยเนาะก็บ่มีการตัดต่อไปเลยทั้งนั้นแข็งอะเหรอ <laughs> คือมีได้อย่างคน หรือว่าพักหน่อยบ่เพิ่มพักอีกจันมันจะบาดปะเฮากับมันนี้ล่ะมีได้ เออวะมันมีได้อีหลีบ่ฮะเป็นน้อยไหมทุกคนน้อยนี้เอาปะก่อนเนาะเดี๋ยวเอาจะน้อยน้อยลดลงเราจะเอาน้อยน้อยเนาะไม่ใช้พักนี้ห่อเพราะมันยำทั้งเปลือกยังมีได้เราต้องใช้พักนี้ห่อห่อไว้ดิฉันไปอือหือมีได้ มันเกิดเหลือขึ้นล่ะ ฮะเตะน้อยหนึ่ง โอ้ยทุกคนว่าแตะหรือยังเขายังไม่ได้แห้งเลยก็เหรอเห็นว่า <laughs> มันอาจจะน่าเกลียดเกินไปเนาะมันจะชุกกระโปงเกินไป แต่เขาจะให้ทุกคนมาเบิ่งว่ามันหมุนชำเลอเบิ่งมันนะเคล็ดลับก็คืออยู่เฮพักนี่เองหน่วยเยอะเกินไปเฮาก็มันนี่มีแห้งต่อปะเฮามันเดี๋ยวลองอีกหน่วยต่อไปเนาะเดี๋ยวทุกคนจะไปเชื่อว่าเฮาเป็นการขี้โต๊ะลอกโลกอีกมีได้ครบเปล่ามีได้โหจนชั้นเดี๋ยวลองอีก อื้อหือ ขนาดมีพักยังแข็งนะทุกคนเอ้ย อืม หมุนทุกคนเอ้ย เปลือกหอยหมุนคักเลย คือ คือพักนี่นะมันจะเกิดปฏิกิริยากับเปลือกหอยเนาะ ถ้ามันเปลือกหอยมันแตะง่ายแต่ก็มีถึงขั้นว่า เอาเข้าไปครบไปละจะแตะปล่อยแล้ว มันก็ดีมันก็ ดีกว่าเขาครบเปลือกมันซื่อๆเนาะถ้าเขาครบแล้วล้านะมันจะมีแตะทุกคนเลย มีแตะถ้าครบเปลือกล้ามีแตะ โหจนสั้นกับมีแตะ แต่ถ้าเอาพักนี่ห่อ แตะทุกคนเลยเกิดปฏิกิริยา หรือแนวเลอเฮากับบีฮู อะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะผู้เลอที่เซอร์ ว่ามันครบได้จริง หรือบีเชอร์ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเฮาได้เนาะ เฮาจะเข้ามาอ่านทุกคลิปตอบทุกคอมเมนต์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายสบายดี